เรื่องราวของยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งที่พวกเขาได้ไปเจอกับภาพโบราณที่มีวิญญาณนั้นสิงสถิตอยู่ สิ่งที่ดวงวิญญาณนั้นต้องการ คือให้พวกเขาตามหาให้ได้ว่าใครคือคนที่ฆ่าเธอ ไม่งั้นพวกเขาจะต้องโดนคำสาปมีอันเป็นไปภายใน 3 วัน
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าผ้าผีบอก เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ comedy เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์มาสปอยทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับผม ผมจะขอเน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของเรื่อง และจะตัดฉาก comedy ออกไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Netflix หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวผ้าผีบอกเปิดเรื่องมาที่เมืองเวียงชัยเชษฐบุรีเมื่อพันปีก่อน เจ้านางคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอัญญานาหอมนวลเธอกำลังนั่งทอผ้าอยู่คนเดียว ขณะนั้นเองก็มีใครบางคนเข้ามาทางด้านหลังเธอ แล้วก็ทำร้ายเธอ จนเธอนั้นเสียชีวิตไป เรื่องราวตัดมาณปัจจุบันที่กลุ่มยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งสมาชิกประกอบไปด้วยอาชิ ยองแจ จูเนียร์และแบมแบม ทุกคนนั้นไปถ่ายคลิปล่าท้าผีแบบเกรียนๆเอามาเสนอให้กับนายทุนที่มีชื่อว่าศักดิ์ซึ่งตัวของศักดิ์ก็บอกไปว่าคลิปมันไม่ได้เรื่องเลย สิ่งที่เขาต้องการคืออยากเห็นผีตัวเป็นๆผีตาโบอะไรพวกนี้ และเขาก็ให้ทุกคนนั้นไปถ่ายทำมาใหม่ ซึ่งอาชิเขาก็เลยมีไอเดียว่าที่บ้านยายทวดของเขามีห้องเก็บของเก่าๆที่ยายทวดไม่ให้ทุกคนนั้นเข้าไป เขาคิดว่าที่นั่นต้องมีผีอย่างแน่นอน ทุกคนจึงเดินทางมาที่นี่ และได้เจอกับยายทวดที่กำลังมาร์กหน้าอยู่มาต้อนรับพวกเขา จนทำให้พวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก ยายทวดได้บอกกับทุกคนไปว่าพักผ่อนกันตามสบาย แต่ห้ามเข้าไปในห้องเก็บของของเธอเด็ดขาด ซึ่งนั่นก็ทำให้อาชีอยากรู้เป็นอย่างมากว่าในห้องเก็บของนั้นมันมีอะไร ในตอนกลางคืนที่ทุกคนนั้นหลับไปแล้ว อาชีจึงแอบออกมาจากห้องคนเดียว และเขาก็เดินผ่านรูปผู้หญิงเก่าๆที่อยู่ที่นี่ เมื่ออาชีนั้นเข้าไปในห้องเก็บของและเปิดในตู้เสื้อผ้า ก็ได้เจอกับชุดบิกินี่ของยายทวด เธอใช้บิกินี่พวกนี้เพื่อถ่ายรีวิวลง IG ของเธอ ขณะที่อาชีกำลังจะเดินออกไปจากห้องเก็บของ จู่ๆประตูตู้เสื้อผ้ามันก็ปิดลงเอง เขาจึงเปิดรูอีกครั้ง และได้เจอกับกล่องไม้ใบหนึ่ง เมื่อเขานั้นเปิดออกก็ได้เจอกับผ้าทอผืนหนึ่ง เขาจึงหยิบขึ้นมาดู ขณะนั้นเอง ผ้านั้นก็เปล่งแสงประกายออกมา แล้วก็มีดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในผ้าผืนนี้ ปรากฏตัวขึ้นมาด้วย เธอนั่นก็คืออัญญานางหอมนวลนั่นเอง ซึ่งอาชีก็ตกใจเป็นอย่างมากที่ผ้าผืนนี้มีผีสิง หอมนวลจึงบอกกับอาชีไปว่าไม่ต้องกลัวเธอ เธอจะปรากฏตัวให้คนที่สัมผัสผ้าผืนนี้ได้เห็น อาชีจึงถามไปว่าแล้วเธอต้องการอะไร หอมนวลจึงบอกไปว่า เธอเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า เธอเพียงแค่ต้องการคำตอบ เพราะนั่นมันทำให้เธอไม่ได้ไปผุดไปเกิด อาชีจึงบอกไปว่าเขาไม่ได้อยากรู้เรื่องด้วย ให้หอมนวลนั้นกลับไปในผ้าได้แล้ว หอมนวลจึงบอกไปว่าเธอไม่สนใจอะไรทั้งนั้น อาชีเป็นคนปลดปล่อยเธอออกมา ถ้าอาชีไม่ยอมหาคำตอบให้กับเธอ อาชีจะต้องถูกเธอสาปและต้องมีอันเป็นไปภายใน3วัน หลังจากนั้นตัวของหอมนวลก็ปล่อยเวทมนต์ใส่อาชี อาชีเขาจึงรีบวิ่งหนีไป ซึ่งอาชีนั้นวิ่งเข้าไปในห้องของเพื่อนๆที่กำลังเปิดเพลงเต้นกัน ซึ่งทุกคนนั้นก็แต่งตัวไม่เรียบร้อย แบมแบมที่เขาใส่ผ้าขนหนูผืนเดียว และเมื่อเขาได้เห็นดวงวิญญาณของหอมนวลเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก จนผ้าขนหนูเขาหลุด ซึ่งก็ทำให้วิญญาณของหอมนวลนั้นตกใจกรีดลั่นเช่นเดียวกัน เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ทุกคนจึงมาช่วยกันหาข้อมูลเมื่อพันปีก่อน แต่ก็ไม่ค่อยได้อะไร อาชีจึงถามกับหอมนวลไปว่าหอมนวลนั้นจำไม่ได้เลยเหรอว่าใครเป็นคนทำร้ายเธอ เธอจึงบอกว่าเธอนั้นจำไม่ได้ แต่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทุกคนนั้นต้องแข่งทอผ้ากัน เพื่อเอาชนะใจของเจ้าหลวง อาชีจึงคิดว่าหรือว่าคนที่ฆ่าหอมนวลอาจจะเป็นหนึ่งในผู้แข่งขัน เรื่องราวย้อนไปในอดีต ซึ่งเจ้าหลวงในทุกๆค่ำคืน เขาต้องเรียกเจ้านางในทุกๆหัวเมือง ที่มาถวายตัวให้กับเขาเข้าไปสบายเฮด้วย ซึ่งนอกจากเจ้านางหอมนวลที่มาเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้ว ก็ยังมีเจ้านางสารปี เจ้านางสบันงา และเจ้านางเกศวา ซึ่งการแข่งขันก็สูงมาก ทุกคนล้วนแต่มีวิธีการที่จะเอาชนะใจเจ้าหลวง ในคืนนั้นขณะที่เจ้าหลวงกำลังนอนหลับอยู่ เกศวา เธอก็ได้แอบเข้ามาในห้อง และเอาเส้นขนของเจ้าหลวง ไปทำเสน่ห์กับหมอผีคนหนึ่ง ซึ่งหมอผีคนนี้ก็ไม่ได้ทำเสน่ห์ให้กับเกศวาเพียงแค่คนเดียว เขายังทำให้กับสารปีด้วย พิธีการที่สารปีนั้นจะทำ สารปีสละชีวิตของสาวใช้ผู้สนิทที่มีชื่อว่าคำเคิบ โดยที่ต้องการเอาดวงวิญญาณของคำเขิบนั้น ไปเป่าหูเจ้าหลวงให้รักสารปี สารปีจึงขอบคุณคำเขิบไป ซึ่งคำเขิบก็บอกไปว่า เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อสารปี หลังจากนั้นหมอผีก็ได้จุดไฟขึ้น จนทำให้คำเขิบนั้นเสียชีวิต และกลายเป็นดวงวิญญาณ ส่วนหอมนวลเธอก็มาหาหมอผีนี่เพื่อต้องการจะทำเสน่ห์เช่นเดียวกัน แต่หมอผีกลับจะทำการสบายเฮเธอ เธอจึงต่อสู้และหนีไปได้ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ซึ่งหมอผีคนนั้น ปัจจุบันเขาได้กลับมาเกิดใหม่ เป็นแบมแบมนั่นเอง เมื่อความทรงจำของหอมนวลนั้นกลับคืนมาบางส่วน เธอจึงเข้ามาทำร้ายแบมแบม ทุกคนจึงพยายามห้ามเอาไว้ ว่านั่นไม่ใช่หมอผีนะ นั่นคือแบมแบม ซึ่งตัวของแบมแบมณตอนนี้ จู่ๆความทรงจำในอดีตของเขาก็กลับคืนมา เขานั้นจำทุกคนไม่ได้ จำได้เพียงแค่เรื่องราวในอดีตเท่านั้น หอมนวลจึงบอกไปว่านั่นมันเป็นผลกรรมของแบมแบม ที่เขาเคยเป็นหมอผีชั่วในอดีตชาติ สิ่งที่จะช่วยเขาได้ คือต้องทำให้เธอนั้นรู้คำตอบ และคำสาปจะหายไป หลังจากนั้นทุกคนก็เดินทางมาในโบสถ์เพื่อมาไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ซึ่งตัวของหอมนวลก็ได้อธิษฐานไปว่า ขอให้เธอจำได้ว่าใครคือคนที่ทำร้ายเธอ เพื่อเธอจะได้ไปผุดไปเกิดสักที ซึ่งเธอก็พูดไปว่า วันนี้พระพุทธรูปเนี่ยไม่ได้พูดกับเธอ ในอดีตพระพุทธรูปเคยเป็นคนพูดเตือนสติเธอทุกอย่าง อาชีจึงบอกไปว่าที่เราต้องมาเจอกันในวันนี้ มันอาจจะเป็นฟ้าลิขิตมาแล้วก็ได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ไปที่พิพิธภัณฑ์ผ้าทอ และได้เจอกับวีว่าที่เป็นคนดูแลที่นี่ ซึ่งเธอก็คือคำเขิบสาวใช้คนสนิทของสารปีที่กลับชาติมาเกิดนั่นเอง เมื่อเธอได้เห็นผ้าทอที่อาชีนั้นพาดไหลมาด้วย เธอจึงเข้าไปสัมผัส แล้วก็มีแสงสีม่วงส่องออกมา ซึ่งคนที่สัมผัสผ้าผืนนี้จะสามารถมองเห็นดวงวิญญาณของหอมนวลได้ แต่วีว่านั้นแกล้งทำไม่เห็น หลังจากนั้นเธอก็พาทุกคนไปที่ผ้าทอผืนหนึ่ง แล้วก็ให้ทุกคนนั้นลองสัมผัสผ้าผืนนี้ดู เมื่อทุกคนนั้นสัมผัสผ้าทอผืนนี้ วิญญาณของสารปีก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเธอก็ได้ปล่อยเวทมนต์ทำร้ายดวงวิญญาณของหอมนวล วิญญาณของสารปี คิดว่าวิญญาณของหอมนวลเป็นคนทำร้ายเธอจนเธอนั้นเสียชีวิตไป เรื่องราวย้อนไปในอดีต หอมนวลเธอมาร่ายรำเป็นเวลา3วัน3คืน เพื่อเรียกพญานาคีออกมา ซึ่งขณะนั้นเองทั้งสารปี แล้วก็คำเขิบก็ได้มาแอบดูหอมนวลนั้นทำพิธีกรรมอยู่ด้วย หอมนวลเธอได้อธิษฐานต่อพญานาคีว่า เธอต้องการพิษของพญานาคีไปเพื่อปกป้องตัวเองเพื่อเล่นงานคนชั่ว ซึ่งพญานาคีนั้นก็ได้มอบพิษให้กับเธอมา สาเหตุการตายของสารปี เธอถูกพิษพญานาคีมาป้ายที่ปากของเธอในยามที่เธอนั้นหลับ จนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตไป หอมนวลจึงบอกไปว่า เธอนั้นเอาพิษไปจริง แต่คืนนั้นพิษพญานาคีของเธอได้หายไป และเธอก็ไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนทำร้ายสารปีด้วย แต่สารปีนั้นก็ไม่เชื่อ จึงทำให้สองดวงวิญญาณนั้นต้องเถียงกัน อาชีจึงเข้ามาขวางเอาไว้ เพราะหอมนวลก็คิดว่าสารปีเป็นคนฆ่าเธอด้วยเช่นเดียวกัน อาชีจึงบอกไปว่าสารปีอาจจะไม่ได้เป็นคนทำก็ได้ พวกเขาจึงพยายามคิดกันว่า และถ้าเกิดว่าไม่ใช่สองคนนี้ และเป็นใครอีก หรืออาจจะเป็นเจ้านางเมืองอื่น สารปีจึงคิดว่าหรือจะเป็นสบันงา เพราะว่าสบันงาเป็นคนโปรดของมหาเทวี และในตอนนั้นสบันงาก็กำลังท้องอยู่ด้วย เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต สารปี เธอได้แอบเข้าไปในห้องของสบันงาตอนกลางคืน เพื่อเธอต้องการพิสูจน์ว่าสบันงานั้นท้องจริงๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่เธอได้พบคือสบันงา เธอได้เอาผ้าสิ้นยัดเข้าไปในท้องของเธอ เพื่อให้ดูเหมือนว่าท้อง สารปีจึงแก้เผ็ดสบันงาด้วยการเอาลูกหมามาวางไว้ แล้วก็เอาเลือดมาสาดบนที่นอน เพื่อต้องการให้ทุกคนนั้นคิดว่า สบันงานั้นคลอดลูกออกมาเป็นหมา และแผนของเธอก็ได้ผล เพราะว่าในตอนเช้าทางเจ้าหลวงและมหาเทวีก็มาพบเข้า มหาเทวีนั้นโกรธมาก จึงเนรเทศสบันงาออกไปอยู่ที่เรือนแพกลางน้ำ หลังจากนั้นทุกคนก็เดินทางมายังกระท่อมที่สบันงานั้นเคยถูกเนรเทศให้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งอาชีก็ได้เล่าประวัติของที่นี่ไว้ว่า เมื่อใครผ่านไปผ่านมาที่นี่ก็เหมือนจะถูกดลบันดาลให้เข้ามา และเมื่อใครนั้นเข้ามาที่นี่ พวกเขาก็ต้องมีอันจบชีวิตด้วยการคิดสั้นทุกคน ขณะนั้นเองจู่ๆก็มีควันอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นคือควันจากดวงวิญญาณของสบันงานั่นเอง วิญญาณของหอมนวลจึงได้บอกกับวิญญาณของสบันงาไปว่า เธอมีเรื่องอยากจะถามอะไรสักหน่อย แต่วิญญาณของสบันงาก็บอกไปว่า ทุกคนนั้นทำกับเธอแบบนี้ และยังมีอะไรจะมาถามเธออีก ซึ่งเธอก็ปล่อยควันในตัวของเธอออกมา ซึ่งนั่นมันเป็นพลังแห่งความโศกเศร้า เมื่อทุกคนนั้นได้สูดดมเข้าไป ทุกคนก็จะมีอาการโศกเศร้าเช่นเดียวกัน และก็จะเดินลงไปในแม่น้ำ ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ว่าใครมาที่นี่ ก็มักจะคิดสั้น แต่อาชีเขาได้ปิดจมูกของตัวเองเอาไว้ และเมื่อเขานั้นลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าทุกคนนั้นหายไปหมดแล้ว ซึ่งทุกคนนั้นเดินลงไปในแม่น้ำ อาชีจึงพยายามไปช่วยทุกคนเอาไว้ เขาได้มาอ้อนวอนกับสบันงาให้ปลดปล่อยทุกคน อย่าทำร้ายทุกคนอีกเลย จนเขานั้นถูกสบันงาทำร้าย พลังของสบันงาทำให้อาชีนั้นหลุดเข้ามาในอดีต เขาจึงรีบวิ่งไปหาเจ้าหลวง และบอกให้เจ้าหลวงไปช่วยสบันงา เพราะในตอนที่สบันงานั้นเสียชีวิต แพของเธอได้ถูกใครบางคนมาตัดเชือก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นเสียชีวิตไป เจ้าหลวงจึงให้ลูกน้องของเขาไปช่วยสบันงา เธอจึงได้มอบผ้าทอที่เธอนั้นตั้งใจทอให้กับเจ้าหลวง ซึ่งนั่นเหมือนเป็นการปลดบ่วงในใจของสบันงา จึงทำให้เธอปลดปล่อยทุกคน ไม่เพียงแค่นั้น วิญญาณของเจ้าหลวงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นด้วย ที่แท้จริงแล้ว ยองแจเขาคือเจ้าหลวงในอดีตชาติ ซึ่งเขาคือคนที่ใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ขณะนั้นจู่ๆอาชิเขาก็สลบไป นั่นเป็นเพราะคำสาปของหอมนวล เพราะนี่ใกล้จะครบระยะเวลา3วันแล้ว ทุกคนจึงกลับเข้ามาในโบสถ์ หอมนวลจึงได้มาอธิษฐานกับพระพุทธรูปว่าช่วยดลบันดาลอย่าให้อาชีนั้นเป็นอะไรไปเลย เธอไม่ได้ตั้งใจจะสาปอาชี ขณะนั้นเองยายทวดของอาชีก็มาทำบุญที่นี่พอดี เมื่อเธอเห็นหลานของตัวเองนั้นสลบอยู่ เธอจึงเข้ามาหาอาชีด้วยความเป็นห่วง วีว่าเธอก็ได้สังเกตปิ่นที่ปักอยู่บนหัวของยายทวด ซึ่งนั่นมันเป็นปิ่นมังกรที่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีปิ่นนี่ คนคนนั้นก็คือเกศวาในอดีตชาตินั่นเอง เมื่อทุกคนนั้นจำได้ จู่ๆร่างของยายทวดก็กลับกลายเป็นเกศวา เพราะว่ายายทวดณปัจจุบัน คือเกศวาในอดีตที่กลับชาติมาเกิด ซึ่งหอมนวลจึงได้บอกกับเกศวาไปว่า เกศวาใช่ไหม คือคนที่ฆ่าพวกเธอ เกศวาจึงบอกว่า เธอไม่ได้เป็นคนทำให้ฟังสิ่งที่เธอนั้นพูดก่อน เรื่องราวย้อนไปในอดีต ด้วยความที่ว่าเกศวา เธอเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอมากๆ จนร่างกายของเธอได้สร้างบุคลิกที่สองขึ้นมา ซึ่งบุคลิกที่สองของเธอนั้น เป็นบุคลิกที่ชั่วร้าย และปลุกปั่นจิตใจที่อ่อนแอของเกศวา สั่งให้เธอนั้นไปฆ่าทุกคน ซึ่งเธอก็คือคนที่ขโมยพิษพญานาคีไปป้ายปากของสารปี แล้วก็เป็นคนที่เอาผ้าสิ้นเข้ามาทำร้ายหอมนวลจนหอมนวลนั้นเสียชีวิตไป และที่แพของสบันงานั้นถูกตัดก็เป็นฝีมือของเธอด้วย ในวันที่เกศวาจะไปเข้าเฝ้าเจ้าหลวง ด้วยความที่ว่าเธอใส่ชุดสีแดง จึงทำให้ถูกควายเข้ามาขวิดจนเธอนั้นเสียชีวิตไป แต่สาเหตุที่เกศวานั้นมีบุคลิกที่สองมันไม่ใช่ร่างกายของเธอนั้นสร้างขึ้นมาเอง แต่มีใครบางคนที่ทำผีโพงใส่เธอ ในตอนที่ทุกคนนั้นทำของใส่เจ้าหลวง ซึ่งเมื่อเจ้าหลวงโดนของหลายๆคนเข้า จึงทำให้เขานั้นมีอาการเสียสติ และพูดจาไม่รู้เรื่อง เพราะถูกดวงวิญญาณชั่วร้ายจากของพวกนั้นเข้าสิง มหาเทวีจึงให้หมอผีมาแก้ของออกให้ และเธอก็สั่งให้ทำผีโพงใส่เกศวา ด้วยความที่ว่าเกศวานั้นเป็นคนอ่อนแอ และดูจะไร้ประโยชน์มากที่สุด เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน อาชีที่กำลังสลบอยู่ ขณะที่จิตของเขากำลังเดินอยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนดวงวิญญาณชั่วร้ายกำลังจะมาทำร้ายเขา เขาจึงรีบหนีเข้ามาในโบสถ์และได้เจอกับพระพุทธรูปที่ทุกคนนั้นมากราบไหว้ในชาติปัจจุบัน เขาจึงถามไปว่าทำไมเขามาอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งพระพุทธรูปสามารถพูดคุยกับเขาได้ด้วย และบอกกับอาชีไปว่าถ้าอาชีอยู่ที่นี่ อาชีจะปลอดภัย และห้ามอาชีออกจากในโบสถ์นี้เด็ดขาด อาชีจึงถามกับพระพุทธรูปไปว่าทำไมเขาถึงเจอเรื่องแบบนี้ พระพุทธรูปจึงบอกว่าเพราะว่าอาชีกับหอมนวลมีความผูกพันกันมาในตั้งแต่อดีตชาติ จึงทำให้อาชีต้องมาช่วยหอมนวลในชาตินี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องราวตัดกลับมาที่ทุกคน หอมนวลเธอใช้พลังของเธอพยายามเรียกให้อาชีนั้นกลับมา อาชีจึงวิ่งออกมาจากโบสถ์จนได้เจอกับผีโพงที่จะมาทำร้ายเขา ซึ่งผีโพงก็กำลังจะดูดวิญญาณอาชี แต่ทุกคนนั้นก็ตามมาจนเจอ ผีโพงนั้นได้พุ่งทำร้ายทุกคน แต่ว่าหอมนวลเธอนั้นหลบพลังของผีโพงได้ แล้วก็เข้าไปปกป้องอาชี เรื่องราวย้อนมาในอดีต ตัวของหอมนวลเธอได้เข้ามาในโบสถ์แล้วก็ได้มาระบายกับพระพุทธรูปว่าพิษพญานาคีของเธอนั้นหายไป เธอไม่รู้จะทำอย่างไร แต่จู่ๆพระพุทธรูปก็พูดขึ้นมาได้นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้เธอนั้นหยุดบ่วงกรรมเอาไว้ไม่ต้องคิดร้ายกับคนอื่นแต่พระพุทธรูปนั้นไม่ได้พูดจริงๆคนที่พูดนั่นคืออาชีนั่นเองและในตอนที่หอมนวลนั้นเสียชีวิตอาชีก็ได้เข้ามาเจอร่างหอมนวลซึ่งเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นอาชีก็ได้ตื่นขึ้นและจำเหตุการณ์ในอดีตชาติได้ทั้งหมดส่วนทุกคนที่กำลังสู้กับผีโพงอยู่เกศวาจึงบอกกับทุกคนไปว่าผีโพงมันต้องการดูดพลังด้านชั่วของทุกคนไป พวกเธอต้องทำพลังด้านสว่างเพื่อต่อสู้กับมันหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ร่ายรำเพื่อสร้างพลังบวกขณะนั้นเองกล้องที่พวกเขานำพกมาด้วยก็ได้ถ่ายเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดและเมื่อผีโพงนั้นถูกพลังด้านสว่างก็ทำให้ดวงวิญญาณของมันนั้นสลายหายไปหลังจากนั้นอาชีเขาก็ได้กลับมาเป็นปกติซึ่งพระพุทธรูปก็ได้มาปรากฏตัวขึ้นที่ด้านนอกและบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงแล้วขอให้ทุกคนนั้นอโหสิกรรมในสิ่งที่ทุกคนนั้นเคยทำเจ้าหลวงจึงขอโทษในสิ่งที่เขานั้นเคยได้ทำไว้กับทุกคนซึ่งทุกคนนั้นก็ได้อโหสิกรรมให้กันและกันจนดวงวิญญาณทั้งหลายก็ได้ไปสู่สุคติส่วนหอมนวลเธอก็ได้มาขอบคุณอาชีที่ช่วยเธอไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบันด้วยอาชีจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กอดกันก่อนที่ดวงวิญญาณของหอมนวลจะสลายหายไป ซึ่งอาชีก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจและด้วยความรักที่เขานั้นมีต่อหอมนวลตั้งแต่อดีตชาติหลังจากนั้นทุกคนก็มาฟื้นขึ้นที่โบสถ์โดยที่จำอะไรไม่ได้เลยว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงรวมถึงวีว่าที่เธอนั้นก็มาปรากฏตัวที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อทุกคนนั้นเดินออกไปจากโบสถ์นี่ก็ได้เจอกับรูปของเจ้านางที่ได้ถูกมาตั้งเป็นภาพโบราณเอาไว้แต่ทุกคนนั้นก็จำไม่ได้เพียงแค่คุ้นๆเท่านั้นว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเมื่ออาชีมาเปิดดูในกล้องเขาก็ได้เห็นภาพที่มันบันทึกเอาไว้ในเหตุการณ์ที่ทุกคนนั้นเต้นสู้กับผีโพงเขาจึงนำคลิปนี้ไปให้กับศักดิ์ได้ดูซึ่งเมื่อคลิปนี้นั้นถูกเผยแพร่ลงไปในโลกโซเชียลก็เป็นกระแสนิยมเป็นอย่างมากศักดิ์นั้นจึงถามไปว่าสาวๆพวกนี้ที่เต้นอยู่ไปเอามาจากไหนเขาอยากจะให้ทุกคนนั้นไปพาสาวๆพวกนี้มาทำคลิปอีกแต่ว่าอาชีก็บอกไปว่าเขาจำไม่ได้เลยว่าเขานั้นติดต่อมาได้ยังไงศักดิ์จึงบอกว่าถ้าเกิดว่าติดต่อสาวๆพวกนี้มาได้เขาให้เลย2 ล้านซึ่งทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมากกับจำนวนเงินที่มากขนาดนี้และเรื่องราวผ้าผีบอกก็ได้จบลงก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมใครดูแล้วก็ถอดสมองวางเอาไว้เลยครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาถามถึงความสมเหตุสมผลเนี่ยอาจจะมีน้อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในอดีตชาติเลยซึ่งตัวของเจ้าหลวงเนี่ยเขาต้องเลือกชายาคนหนึ่งนะครับผมซึ่งก็มีเจ้านางหลายๆเมืองมาเสนอตัวให้กับเจ้าหลวงหลังจากนั้นทุกคนนะครับก็ต้องต่อสู้กันและเมื่อทุกคนเนี่ยใช้คาถามนต์ดำกับเจ้าหลวงจึงทำให้เจ้าหลวงนั้นถูกของเข้าไป มหาเทวีเธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอจึงสั่งให้หมอผีทำผีโพงใส่เกศวา เพื่อให้เกศวาไปจัดการกับทุกคนที่ทำกับลูกชายของเธอแบบนั้น และเมื่อเรื่องราวตัดมาณปัจจุบัน ในวันที่อาชิไปปลดปล่อยวิญญาณของหอมนวลออกมา เธอก็ต้องการจะรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเธอ เมื่อสืบไปสืบมาจึงได้รู้ว่าคนที่ทำคือผีโพงที่สิงอยู่ในร่างของเกศวา และด้วยคำสาปของหอมนวล เมื่อครบเวลา 3 วัน จิตของอาชิจึงเริ่มอ่อนขึ้น จนเขานั้นหลุดเข้าไปในอดีต และถูกผีโพงนั้นเล่นงาน ทุกคนจึงช่วยกันเต้นเพื่อจัดการกับผีโพง สุดท้ายเมื่อหอมนวลนั้นรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ วิญญาณของเธอก็ไปสู่สุคติ และเมื่อทุกคนนั้นกลับมาชาติปัจจุบัน ทุกคนก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ และในตอนท้ายที่ศักดิ์นั้นได้บอกให้ทุกคนไปตามหาสาวๆพวกนี้มา และเขาจะให้2 ล้าน ไม่แน่นะครับ พวกเขาเนี่ยอาจจะหาวิธีย้อนอดีต เพื่อไปตามวิญญาณพวกนั้น ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะพล็อตไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม หนังเน้น comedy มากๆ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ